ลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถือว่าเป็นเดือนของชาวกุมเลย แม้อาทิตย์จะโคจรเสีย ราหูกุมลัค แต่อาทิตย์เข้ามาได้นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ เป็นช่วงระยะเวลาที่จะมีความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จ แต่ขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนดาวที่เข้ามามีอิทธิพลต่อเรื่องของการเงิน ก็เริ่มโคจรในตำแหน่งที่ดีขึ้น เริ่มขยับไปในส่วนที่ดีขึ้น แล้วก็เมื่อดาวสุภเคราะห์ทั้งหลายอย่างเช่น ดาวจันทร์พุธศุกร์เข้ามากุมลัคนาในช่วงต้นต้นเดือน ก็จะได้ซึ่งดวงอุดมเกณฑ์ ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่จะมีการขยับขยาย ขยับฐานะของตัวเองขึ้นมา หรือจะมีความสุขใจเป็นพิเศษมากขึ้น ดาวโคจรอย่างไรส่งอิทธิพลดวงไหนให้คุณให้โทษนะครับ ก็ดูดังนี้ ดาวประจำตัวช่วงต้นเดือนถือว่าได้เกษตรวรโคตรนวาง จะบอกถึงเสถียรภาพและความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง บางคนก็สุขภาพก็อาจจะดีขึ้น บางคนก็อาจจะอ้วนขึ้น ส่วนคนที่มีความเพียรขยับอยู่เรื่อยๆ ก็อาจจะผอมลง ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ค่อนข้างจะมีความกระปรี้กระเปร่ามั่นอกมั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้น และความพิเศษของราหูเนี่ยถือว่ามิใช่ดาว แต่เป็นเงา แต่จะเป็นเงาแห่งเทพ หรือเป็นเงาแห่งมาร มันอยู่ที่ตัวคุณ หากว่าจิตใจดี คิดดี การกระทำก็จะดี คำพูดก็จะดี มีเจตนาที่ดี ผลดีย่อมติดตามมาเหมือนเงา ก็คือเงาราหู จะมาให้คุณต่อดวงชะตา ยิ่งถ้าพื้นดวงชะตาท่านใดมีพระเสาร์กุมลักษณ์ ถ้าองศาสนิทกับพระราหูนี่คือรางวัลใหญ่ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ แต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นโชคจรก็จะมีเข้ามา ถือว่าราหูมาให้คุณต่อดวงชะตานะครับ แม้ว่าในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุธจะโคจรเข้ามากุมลักษณ์ วันที่ 6 ดาวคู่ธาตุพุธคู่ธาตุน้ำก็จะเข้ามากุมด้วย ส่วนที่ดีคือการได้ซึ่งอุดมเกณฑ์ อุดมอุตมะแปลว่ายอดเยี่ยม แปลว่าความสมบูรณ์ แปลว่าความสูงสุด เขาเรียกว่าดวงเศรษฐี และกลางเดือนอาทิตย์เข้ามากุมลักษณ์ด้วยได้นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ สมบูรณ์พร้อมเลย นี่ก็ถือว่าเป็น ดาวที่โคจรเข้ามา แม้จังหวะคราด แต่ดวงเศรษฐีปรากฏ แต่ขณะเดียวกันคำว่าคราดเนี่ยหมายถึงความมืด ความบอด ความดำ ก็อย่าให้ชีวิตต้องถูกคราดครอบงำ คืออะไร ความโลภ เห็นแก่ได้ ไม่รู้จักประมาณ ให้รู้ตัวนี้ไว้ มันเกิดขึ้นได้กับปุถุชนทุกคน เมื่อมีสิ่งมายั่วมายวน ให้อยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วก็หลงเชื่อง่ายๆ ผลกระทบมีนะครับ อาจจะตกงาน แต่ก็รักษาสถานภาพของตัวเองอยู่ได้ นะ แต่มันก็จะมีเรื่องไม่ดีเข้ามา จึงต้องระวัง และบางคน ช่วงนี้ก็อาจจะเรียกอย่างหนึ่งว่าดวงดับ ดวงดับก็คือการเกิดคราดในดวงชะตา เมื่ออาทิตย์กับราหูโคจรร่วมกัน กว่าจะได้อะไรมามันยากแสนยาก แต่ถ้าคุณไม่ท้อแท้ถดถอย มีความมุมานะมีปณิธานที่เข้มแข็ง มีการเสียสละแบ่งปัน ไม่เห็นแก่ตัว และเป็นคนริเริ่มสร้างสรรค์หัวครีเอท นำพาผู้คนในการสร้างกุศลคุณงามความดีต่างๆ หรือการปฏิบัติหน้าที่การงานโดยชอบ นี่เรียกว่า คุณทำให้ดาวเป็น อุดมเกณฑ์ เป็นนรเกณฑ์ เพราะทุกคนลัคนากุมดาวมาอย่างนี้หมดเลย อยู่ที่ว่าใครจะรับดาว ถ้าคุณรับดาวอาทิตย์ คุณก็ต้องมีความเป็นผู้นำสูง ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว ต้องเป็นคนริเริ่มสร้างสรรค์ ดาวศุกร์ ตำแหน่งนี้ศุกร์กุมลักษณ์ได้อุดมเกณฑ์ พุธกุมลักษณ์ได้อุดมเกณฑ์ แล้วศุกร์ก็มีกำลังเรียกว่าอุจจาวิราช พุธศุกร์ร่วมกันเนี่ย จะทำคุณงามจะสร้างความดีอะไร ชักชวนคนอื่นด้วย แล้วก็นำพาเขาทำ นี่เรียกว่าการรับอุดมเกณฑ์ ของดวงที่เข้ามากลุ่ม 1 กับ 6 สมพล เป็นการเสียสละแบ่งปันส่งเสริมให้คนอื่น เช่น การนำพาปฏิบัติ ญาติพี่น้องที่ติดขัดให้คำแนะนำช่วยอะไรได้ก็ช่วย แต่ก็อย่าไปหวังสิ่งตอบแทน เพราะว่าช่วงนี้ความเป็นดาวบาปเคราะห์ของราหูเจออาทิตย์ดับก็อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ พุธร่วมด้วย นะรู้ทั้งรู้ แต่ก็ต้องตั้งงบประมาณ 1 4 ร่วมกันสติปัญญาความคิดความอ่าน และก็อย่าปากหนักมีอะไรต้องพูดต้องกล่าวต้องบอก จึงจะใช้ 14 ให้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็จะเอาชนะความมืดบอดของราหูได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องดินฟ้าอากาศด้วย เพราะช่วงนี้เปราะบางมากๆ การเปลี่ยนแปลงของอากาศฝุ่นควันพิษ แม้แต่เรื่องของอาหารการรับประทานต่างๆก็ดีนะครับ อันเนี้ยเรื่องสุขภาพก็ต้องป้องกันสำรองยาแก้แพ้อากาศไว้นะ สำรองแมสไว้ป้องกันตัวเองตลอดเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ เนี่ยแหละดาวทั้งดีทั้งร้ายเพียงแต่คุณจะทำให้เขาดีเขาร้ายอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของคุณด้วย แต่ก็ไม่ต้องห่วง คนลัคนากุมเนี่ยพวกใจใหญ่ใจโตใจถึงใจนักเลง ถูกใจใช่เลย เนี่ยราหู อิทธิพลเขาเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เสียสละแบ่งปัน ใช้สติปัญญาภาวะความเป็นผู้นำและทำอารมณ์ให้สุนทรียะเป็นศิลปินมากที่สุด คุณก็จะพ้นผ่านเรื่องร้ายๆทั้งหลายไปได้นะครับ แม้จะเกิดคราดก็ตามแต่ดวงเข้มแข็งเป็นอย่างมาก แต่ถ้าใครอยากจะแก้เคล็ดคราด วันที่2เนี่ยเป็นวันพระถือศีล8จะดีนะครับ ถือที่บ้านก็ได้ ไปถาม AI ไปเสิร์ชใน Google ถ้ายังไม่รู้ว่าศีล8รักษายังไง แล้วก็ทำความเข้าใจรักษาให้ได้1วัน1คืน หรือใครจะสวดมนต์ทำสมาธิถือศีล5อยู่ที่บ้านก็ได้ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง เสริมพลังแก่ตัวเอง เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันปุณณมี วันจันทร์ที่2วันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำพระจันทร์เพ็ญเต็มดวง จิตใจมีพลังเป็นอย่างมากนะครับ แล้วเมื่อจิตใจมีความพร้อมมีพลังผุดผ่องใสดีแล้ว รับพลังแห่งจันทร์ จันทร์เป็นคู่สมพลกับราหู เขาก็น่าจะคุยกันรู้เรื่อง เขาเกื้อหนุนกัน ไม่มีจันทร์ไม่มีคราดเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็ลองปฏิบัติแบบนี้ดูนะ ทั้งในเรื่องเชิงวิทยาศาสตร์ เชิงจิตวิทยา แล้วก็เรื่องของความเชื่อ ราหูก็จะเป็นเทวดามาให้โชค มันจะเป็นการขยับขยาย และบางทีต้องสละสิ่งหนึ่ง เสียสิ่งหนึ่ง แล้วก็จะได้อีกสิ่งหนึ่ง แล้วก็ดีมากกว่าเดิมนะครับ ส่วนดาวอังคารที่ทำหน้าที่เป็นดาวสุภะแปลว่าความดีงาม ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เด่นๆก็คือดาวสหัชชะ เพื่อนพี่น้องสังคมต่างๆ โคจรเป็นมหาอุดอยู่ในภพวินาศ ถ้าดาวโคจรตามปกติเนี่ยก็จะหมายความว่าได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ วันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ย 1 2 3 เนี่ย จะได้รับการสนับสนุน จากเพื่อนพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องเงินเรื่องทอง หรือแรงผลักดันทำให้เกิด กระตุ้น ให้คุณมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณคิดคุณทำอยู่ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีคนเบื้องหลังดี อังคารอยู่ในภพวินาศแปลความหมายแบบนี้เป็นมหาอุด แต่ถ้าพื้นดวงท่านเนี่ย มีดาวเสาร์ รับอยู่ ถ้าเสาในพื้นดวงเนี่ยรับอยู่ที่มังกร เป็นช่วงที่คุณจะต้องดูแลร่างกายตัวเอง เช่น การตัดไฝ การสักคิ้ว การทำฟัน เป็นต้นนะครับ ขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป แล้วก็เสริมสิ่งที่ดีเข้ามา ใครอยากจะศัลยกรรมช่วงนี้ วันที่ 1 วันที่ 2 ได้เลย ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง ถ้ามีเสารับตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าใครมีเสาอยู่ที่ภพอริ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ แล้วก็พึงระวัง คนพาลเบียดเบียน ว่าร้ายใส่โทษ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เสา อยู่ที่มังกร เสาเกษตร เสาเข้มแข็ง เสาอยู่ที่กรกฎ เสาอริ มีแต่ศัตรู มีแต่โรคภัย มีแต่ปัญหา แต่ก็เป็นเวลาที่คุณควรจะ ใช้ความเพียรความมุมานะ และแรงบันดาลใจ แรงใจ จากเพื่อนพี่น้องผู้เป็นกัลยาณมิตร หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อหนุนช่วยเหลือคุณอยู่ แต่อีกส่วนหนึ่ง ก็จะหมายความว่า เสาคือผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อตกภพวินาศ ก็พึงระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ยิ่งช่วงคราดมาแบบนี้ นะ คือการที่ดาวอาทิตย์พุธศุกร์ร่วมกันเนี่ย คือมันมีความสุข การได้รวมญาติ แต่จะเป็นลักษณะถ่ายรูปหน้าโลงศพ ต้องระวังเรื่องพวกนี้ ระวังอะไรในเมื่อเป็นเรื่องของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ระวังตรงที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ก่อนที่จะไม่ได้ทำหน้าที่นั้น รู้ตัวก็ต้องรีบทำ บอกเป็นรหัสไว้แล้วกัน มากกว่านี้พูดไม่ได้ นะครับ ส่วนเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพระเสาร์ เสาร์แต่ก่อนโคจรเสีย ตอนนี้เดินหน้ามีพระเกศเข้าเสริมที่เรือนภพกดุมภะ ความหมายจะต่อเนื่องจากเมื่อครู่ ตรงที่ว่าถ้าท่านใด ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี มีกัลยาณมิตร คอย support สนับสนุนเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลัง ในระยะเวลาต่อไปเนี่ย เขาจะสนับสนุนให้คุณมีความก้าวหน้า ตำแหน่งหน้าที่ทรัพย์สินเงินทอง อีกทั้งท่านใดที่ได้สร้างกุศลทำบุญอุทิศแก่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปพี่น้องบรรพบุรุษผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามนะครับ แล้วก็ขอพรขออานิสงส์นั้น บรรดา เทพเทวดา ผู้ที่ได้รับกุศลที่คุณแผ่ให้ เขาก็มีพลังอำนาจ ก็จะมาเปิดทางเรื่องอาชีพการงานการเงิน เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นต้นไป ที่จริงเขาก็มาตั้งแต่มกราเนี่ยคืออังคาร มาในภพวินาศเจ้าเรือนวินาศมาเกาะที่ภพกดุมภะโยกถึงกัน เขาก็จะบอกว่า บรรดาผู้ที่คอยเกื้อหนุนคุณอยู่ถ้ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อนพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เป็นกัลยาณมิตร แต่ถ้าคนที่มีความเชื่อเรื่องภพชาติ บรรพบุรุษที่คุณจะได้ทำบุญให้ โดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนเนี่ย เขารับอานิสงส์ผลบุญนั้นแล้ว ก็จะมาเกื้อมาหนุน มาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ให้โอกาสทางด้านการประกอบอาชีพและการเงินหลายอย่างมันก็จะเปิด เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมตอบแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แม้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็ตามนะครับ ส่วนเจ้าเรือนกดุมภะก็คือดาวพระฤหัส โคจรเป็นอุจจา วิลาส แปลว่าราบรื่นสำเร็จสมหวัง คนอื่นอำนวยให้ อำนวยเรื่องอะไร อุตตะลาภลอย ลูกน้องลูกหลานบริวาร แต่ขณะเดียวกันพฤหัสก็เป็นดาวลาภะ เป็นประเกษตรพักองศา ถอยหลังมาคู่กับดาวพระอังคาร ในวันที่1เนี่ย จะเป็นบทพิสูจน์อยู่อย่างหนึ่งว่า ดวงชะตาท่านใดที่ได้สร้างกุศลมาดี คบมิตรดี มีพ่อแม่ดี มีเจ้านายดี มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าดี เป็นช่วงที่จะมีลาภมีผล และได้ทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษนะ จะได้รับพรที่ดี เรื่องดีจะมีมาเพราะบรรดาคนเหล่านั้น แต่ขณะเดียวกัน ใครที่คบคนไม่ดี แล้วก็มักประทุษร้ายว่าร้ายทำร้ายคนอื่นในที่ลับ คุณก็จะได้รับโทษเช่นเดียวกัน ทรัพย์สินแตกหักทำลาย นะ เสียหาย แล้วก็ ถูกโทษทุกภัยเล่นงาน โดยที่ไม่รู้ตัว ภัยในที่ลับก็มี มันก็จะมาทั้งสองอย่าง อยู่ที่การกระทำของคุณ สำคัญตรงที่ว่าราหูคือเงา เงาเนี่ยเป็นเงาแห่งบาปหรือบุญอยู่ที่ตัวคุณทำ คนที่ทำบาปกรรมไว้มาก ไม่ได้แก้ไข ไม่ได้ชดใช้ ก็ถึงคราวที่บาปกรรมนั้นให้ผล ส่วนคนที่ได้แก้เคราะห์กรรมตอบแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำบุญทำกุศลใดๆ ก็จะเป็นการขยับขยาย มีความก้าวหน้าเจริญมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ และจะได้ลาภได้ผลกับบรรดาเพื่อนพี่น้องญาติมิตรทั้งหลาย เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์จึงอย่าได้ประมาทในเรื่องเหล่านี้นะครับ